Hello everybody. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเจนอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือนักเรียนชั้นป.1 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องของ verb นะคะครูเจนจะเอาคำศัพท์เรื่อง verb ในคลิปที่แล้วมาทบทวนให้ จากนั้นเราก็จะฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นะคะดูจากนี้นะคะคือคำว่า verb V E R B นะคะอ่านว่า verb แปลเป็นไทย แปลว่าคำกริยานะคะคำกริยาคืออะไรคำกริยาคือคำแสดงอาการ หรือคำที่ใช้บ่งบอกถึงการกระทำนะคะ ซึ่งจะมีเป็นคำศัพท์ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันดังต่อไปนี้ค่ะ คำที่หนึ่งนะคะคือคำว่า sit S I T sit นะคะแปลว่า นั่งค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า stand S T A N D stand ความหมายคือ ยืนค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า walk W A L K walk แปลว่าเดินค่ะ ถัดมาค่ะคำว่า run นะคะ R U N run ความหมายแปลว่า วิ่งค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า sleep sleep S L E E P sleep แปลว่านอนค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า eat E A T eat แปลว่ากินค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า drink D R I N K อีกรอบหนึ่งนะคะ D R I N K drink ความหมายแปลว่า ดื่มค่ะ ถัดมาค่ะ go นะคะ สะกดค่ะ G O go ไปค่ะ ถัดมาค่ะ come นะคะ มีตัวอะไรบ้าง C O M E อีกรอบหนึ่งนะคะ C O M E come แปลว่ามาค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า dig D I G dig แปลว่าขุดค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า do D O อีกรอบหนึ่งนะคะ D O do ออกเสียงว่า do นะคะ แปลว่าทำค่ะ ถัดมาค่ะ write นะคะ W R I T E อีกรอบหนึ่งนะคะ W R I T E write นะคะ แปลว่าเขียนค่ะ ถัดมานะคะคือคำว่า read นะคะ มีตัวอะไรบ้างไปดูกันเลย มี R E A D นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ R E A D read แปลว่าอ่านค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า open open มีตัวอะไรบ้าง O P E N นะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ O P E N open แปลว่าเปิดค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า close นะคะ close C L O S E อีกรอบหนึ่งนะคะ C L O S E close ความหมายแปลว่าปิดค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า love L O V E อีกรอบหนึ่งนะคะ L O V E love แปลว่ารักค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า hate H A T E อีกรอบหนึ่งนะคะ H A T E hate แปลว่าเกลียดค่ะ ถัดมาค่ะ sell sell S E L L อีกรอบหนึ่งนะคะ S E L L sell แปลว่าขายค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า buy B U Y อีกรอบหนึ่งนะคะ B U Y buy แปลว่าซื้อค่ะ ถัดมาค่ะ คือคำว่า give G I V E G I V E give แปลว่าให้ค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะในหนังสือ Grammar Clever นะคะของนักเรียนชั้นป.1 เล่มสีน้ำเงินแดงนะคะโดยเริ่มจากหน้า 65 ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะคือคำว่า run แปลว่าวิ่งค่ะ ข้อ 2 sit นั่งค่ะ ข้อที่ 3 do ทำค่ะ ข้อที่ 4 open เปิดค่ะ ข้อที่ 5 close ปิดค่ะ ข้อที่ 6 eat แปลว่ากินค่ะ ข้อที่ 7 stand แปลว่ายืนค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะคำว่า give แปลว่าให้ค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะคำว่า read แปลว่าอ่านค่ะ และข้อที่ 10 ค่ะ drink แปลว่าดื่มค่ะ ต่อไปข้อที่ 11 ค่ะคำว่า dig แปลว่าขุดค่ะ 12 ค่ะ walk เดินค่ะ 13 คือคำว่า sleep แปลว่านอนค่ะ 14 go go แปลว่าอะไรคะ ไปค่ะ 15 ค่ะ come come มาค่ะ 16 ค่ะคำว่า write แปลว่าเขียนค่ะ 17 ค่ะ love แปลว่าอะไรคะ รักนั่นเองค่ะ 18 ค่ะคำว่า hate h a t e hate แปลว่า เกลียดค่ะ 19 ค่ะ sell ขายค่ะ 20 ค่ะ buy buy ซื้อ โอเคนะคะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ไปที่แบบฝึกหัดหน้า 66 ค่ะนะคะ exercise เป็นแบบฝึกหัดนะคะ อันนี้แปลคำกริยาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ มี 20 ข้อค่ะ มาดูกันเลย คำที่ 1 walk แปลว่า เดินค่ะ คำที่ 2 run วิ่งค่ะ คำที่ 3 sit นั่ง ข้อที่ 4 stand ยืน ข้อที่ 5 ค่ะ drink ดื่มค่ะ 6 go ไปค่ะ ถัดมาข้อที่ 7 ค่ะ sleep นอนค่ะ ข้อที่ 8 eat แปลว่ากินค่ะ ข้อที่ 9 do แปลว่าทำค่ะ ข้อที่ 10 write เขียนค่ะ 11 come มาค่ะ 12 dig ขุดค่ะ ยังไม่จบนะคะ มีต่อค่ะ 13 นะคะ close ปิดค่ะ 14 love รักค่ะ 15 read อ่านค่ะ 16 open เปิดค่ะ 17 sell ขายค่ะ 18 buy ซื้อค่ะ 19 hate เกลียดค่ะ 20 give ให้ค่ะ ทีนี้นะคะยังเหลือแบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายนะคะ คือแบบฝึกหัดหน้า 67 นะคะคำสั่งบอกว่าแปลคำกริยาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 คำว่าให้ค่ะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า give นะคะ ข้อที่ 2 คำว่าซื้อ ภาษาอังกฤษคือคำว่า buy ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ขายค่ะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า sell ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ภาษาไทยคือคำว่าเกลียดนะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า hate ค่ะ ถัดมาค่ะ ข้อที่ 5 รักค่ะ คือคำว่า love นั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ คือคำว่าปิดค่ะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า close นะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ คือคำว่าเปิดนะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า open นะคะ ข้อที่ 8 ค่ะคำว่าอ่าน ภาษาอังกฤษคือคำว่า read นะคะ ถัดมานะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ คือคำว่าเขียนนะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า write นะคะ 10 คำว่าทำค่ะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า do ค่ะ ถัดมาข้อที่ 11 ค่ะ คือคำว่าขุดนะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า dig นะคะ 12 มา คือคำว่า come ค่ะ 13 ไป Go ค่ะ 14 ดื่มคำว่า drink ค่ะ 15 กิน eat 16 นอน คือคำว่า sleep นะคะ ถัดมาข้อที่ 17 ค่ะ คือคำว่าวิ่ง ภาษาอังกฤษคือคำว่า run 18 ค่ะ เดิน คือคำว่า walk 19 ค่ะ ยืน คือคำว่า stand และสุดท้าย 20 นะคะคำว่านั่ง คือคำว่า sit นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำกริยานะคะ มีทั้งแปลเป็นไทย แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ ยังไงครูเจนฝากให้นักเรียนไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเจนขอกล่าวคำว่า thank you, goodbye.